สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับไม่ได้ทำข่าวให้กับแฟนแมนยูนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆแล้วผมตั้งใจทำตอนบ่ายนะครับแต่ว่าติดงานนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปงานบวชนะครับก็จะพยายามนะครับ รีบนะครับกลับมาทำข่าวอื่นๆให้กับแฟนๆต่อนะครับ เมื่อวานนี้นะครับแขกพิเศษนะครับเมื่อวานนี้ผมลืมมาขึ้นนะวันนี้คลิปนี้จะพยายามไม่ลืมนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็จะมีแฟนๆนะครับของลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซนอลนะครับก็มีแฟนหลายทีมนะครับผมลืมมารูปขึ้นตอนท้ายนะต้องขออภัยในคลิปนี้ขอขึ้นเป็น ช่วงแรกเลยนะครับ วันนี้ เรื่องราวของการเทคโอเวอร์นะครับมีแฟนแมนยูถามไว้นะผมอยากทราบเรื่องราวว่ามันอัปเดตอะไรนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้นเดือนใช่ไหมผมบอกแล้วว่าเรนกรุ๊ปสรุปปลายเดือน ต้นเดือนสัปดาห์นี้ก็จะมีการประกาศนะครับก็เดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวอ่ะมีเคลื่อนไหวไม่มากเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ เรื่องราวของดีลนะครับ Manchester United จะได้ใคร เจเรมี่ฟิมปงมีโอกาสสูงมากนะครับผมเคยทำขึ้นหน้าปกให้ไปรอบละแต่วันนี้ การคุยกับเอเย่นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดนะครับ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับเกมวันพุธมาแล้วรวมถึงการทำนายผลด้วยนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของการซื้อสโมสร Manchester United กันนะครับ วันนี้นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่จะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับเรนกรุ๊ปนะครับที่ในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้จะต้องประกาศนะครับว่าใครจะได้ไปต่อนะครับ ประเด็นคือวันนี้นะครับการตอบกลับจากเรนกรุ๊ปนะครับทั่วโลกรวมถึงแฟน Manchester United ทั่วโลกก็รอนะครับว่าในสัปดาห์นี้นะครับความชัดเจนในสู่กระบวนการต่อไปนะครับการแข่งขันระหว่างเซอร์จิมเลดควิปนะครับแล้วก็เจ้าชายอันซานีนั้นจะจบอย่างไรนะครับถึงแม้ว่าการยื่นข้อเสนอนะผมยังคงอธิบายแบบชัดๆนะว่า จะมีเวลาพิเศษในการที่จะคือมันเกินเส้นตายไปละทั้งสองรายแต่เขายื่นช้า อนุญาต ให้มีการเสนอราคาเพิ่ม ท่านงงไหมตอนนี้มา 5.5 พันล้านปอนด์กันละมา 5,000 ล้านปอนด์กันละ มันเหลืออีกนิดนึงนะครับจะเปิดอนุญาตให้มีการเสนอราคาเพิ่มหากจำเป็น วงเล็บไปด้วยนะ หากจำเป็น โดยไม่ต้องเปลี่ยนละ ว่าคือใครเสนอเต็มก็ได้ไปอะไรประมาณนี้นะครับก็นี่คือความเคลื่อนไหว มีเวลาพิเศษให้นะครับก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องประกาศเนี่ยความเคลื่อนไหวนิดเดียว มีแค่นี้แหละครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริก เทนฮากกันนะครับวันนี้ประเด็นจะเดือดเลยแหละนะครับเพราะว่าเขาเริ่มไม่พอใจหลากหลายเรื่องนะครับ เอริก เทนฮากต้องการให้ Manchester United นะครับมีความ โหดเหี้ยมในการเล่นฟุตบอลในเกมต่อไปให้มากกว่าเดิมนะครับ คือตอนนี้เองเนี่ย เหลืออีก10นัดและมันก็มีอะไรหลายอย่างที่จะต้องปรับปรุงในฤดูกาลหน้านะครับเอริก เทนฮากยืนยันนะครับว่าเขาต้องการให้จริงๆอันดับแรกเลยนะ เขาต้องการให้แมนยูมีเกมฟุตบอลที่ เหมือนกับโหดเหี้ยมนะครับแล้วก็เล่นฟุตบอลแบบ อัดไปเลยเหมือนคือความหมายคือไม่ให้เตะเขานะแต่ต้องเด็ดขาดด้วยนะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่2เอริก เทนฮากได้ส่งรายชื่อให้กับจอห์นโมทอส ไปแล้วนะครับสำหรับ5ราย ที่ต้องขายนะครับที่ต้องขายนะ5คนนี้นะครับก็จะมีแฮร์รี่แม็กควายนะครับแฮร์รี่แม็กควายมาเซียลเบรนดอนวิลเลียมนะครับอเล็กเทเลสและเอริกไบยี่ อันเนี้ยขาย 100% นะครับผมใช้คำว่าขาย 100% นะครับ กัปตันแม็กควายนะครับก็ต้องเดินทางออกนะครับเพราะว่าเวลานี้ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมในฤดูกาลหน้าของเทนฮากนะครับในขณะที่มาเซียลนะครับ6ประตู2แอสซิสต์จาก15นัด ปัญหาการบาดเจ็บตลอดนะครับและเป็นนักเตะเป็นเด็กของโจเอลเกรเซอร์นะครับไหนๆโจเอลก็จะไปอ่ะเอามาเซียลไปด้วยนะครับ ก็แน่นอนครับเดอะเกรเซอร์ก็ต้องขายสโมสรนั่นแหละนะครับส่วนอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็รอไปตามกลไกของเดนกรุ๊ป ทีนี้นักเตะอย่างแบรนดอนวิลเลียมเนี่ยถูกปล่อยให้ยืมตัวนะครับแต่ก็ไม่อยู่ในแผนการนำทีมเพราะว่าแบ็กซ้ายมีมาเลเซียอยู่ละนะครับแล้วก็มีลุคชอที่ต่อสัญญา4ปีนะเดี๋ยวจะถึงประเด็นของลุคชอนะครับ ในส่วนของดีนเฮนเดอร์สันนะครับก็กับโจดอนซันโชโอ้โชนี่น่าจะมีโอกาสไปเหมือนกันเพราะว่าเขาเริ่มหงุดหงิดเงี้ยแต่ฮะก็เดี๋ยวจะมีประเด็นนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับนักเตะคนอื่นๆอย่างพวกเอลังกานะครับฟาคุนโดนี่อาจจะถูกปล่อยให้ยืมตัวอยู่ต่อได้นะแต่อยู่ถูกปล่อยให้ยืมตัวนะครับ ก็อันนี้5รายชื่อนะ คราวนี้ มาในส่วนอันต่อไปนะครับ5รายชื่อเสร็จเนี่ยตัวของเอริก เทนฮากก็ออกมา พูดถึงโฟกัสของทีมนะครับเอริก เทนฮากยอมรับนะครับว่า Manchester United เนี่ยในเกมที่แพ้นิวคาสเซิลเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่า Manchester United เนี่ยขาดความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ความที่จะกระหายที่จะเอาชนะประเด็นคือต้องการชนะ ส่วนเอริก เทนฮากเองก็บอกนะครับว่าผมประหลาดใจมาก ที่เราเนี่ย มีความมุ่งมั่นที่ไม่สามารถสู้กับนิวคาสเซิลเขาได้เลย นิวคาสเซิลกลับทำได้ดีนะครับและกองเชียร์ของเขานี่สุดยอด ความหมายก็คือจริงๆแล้วว่า เราสามารถชนะเขาในเกมคาราบาวคัพได้ใช่ไหมเกมคาราบาวคัพหรือเปล่าหรือนี่แหละครับแต่ เหตุการณ์ในเกมวันอาทิตย์มันแตกต่างกันในสิ้นเชิงนะครับถ้าคุณต้องการชนะในเกมใหญ่เนี่ยคุณก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องเอาชนะ แต่ผมไม่เห็นเลยในวันเกมวันอาทิตย์ ผมไม่คิดว่าเราประเมินนิวคาสเซิลต่ำนะ นิวคาสเซิลเป็นทีมที่เล่นเกมรุกในบ้านที่ยอดเยี่ยมเขาพยายามโจมตีเราทุกตำแหน่งพื้นที่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับพื้นที่สุดท้ายเนี่ยสำคัญเรากลับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับความหมายนะนี่คือบทสรุปของเกมเราต้องสร้างนะครับโอกาสให้กับเพื่อน และเราต้องยิงประตูสิ นั่นคือความจริง โอกาสที่ดีที่สุดนะครับมันก็มีอยู่แต่เรากลับทำไม่ได้นะครับผมไม่ได้พูดตั้งใจว่าจะหาคนผิดนะแต่เราจะต้องมุ่งมั่นเล่นฟุตบอลมากกว่านี้เป็นเรื่องผิดปกติ นี่คือความมุ่งมั่นที่ขาดหายไปจากในเกมนะครับผมได้รวบรวมข้อมูลเรื่องราวของเอริก เทนฮากไว้ประมาณ 3-4 เรื่องประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจ้าเฟลิกกันนะครับเมื่อวานนี้ทำสรุปข่าวการย้ายทีมก็จะขึ้นรูปเล็กๆให้แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับเดี๋ยววันนี้จัดให้เต็มนะครับ สโมสร Manchester United นะครับจะอาศัยนะครับโอกาสนี้นะครับหลังจากที่ปลดเชลซีเนี่ยเป็นตัวเต็งนะครับที่จะได้ตัวเจ้าเฟลิก88ล้านปอนด์นะ100ล้านยูโรจบเลยครับดิวเจ้าเฟลิกเนี่ย สโมสร Manchester United นะครับอาจจะใช้ช่วงเวลานี้นะครับในการเจรจากับเจ้าเฟลิกนะครับซึ่งอนาคตกับเชลซีไม่แน่นอนเพราะว่าเชลซีจะตั้งในไนเจลแมนนะรู้กันอยู่รู้ภายในละ ว่าท็อดโบรี่ได้คุยกับไนเจลแมนจบไปแล้วนะครับก็จริงๆแล้วนะ เจ้าเฟลิกเองเนี่ยลงสนามให้กับเชลซีเนี่ย10 นัดยิงไป2ลูกนะครับรวมเวลาปรับตัวด้วยนะแล้วเวลานี้เนี่ยปรับตัวได้ดีมากนะครับและที่แน่ๆ คืองี้การซื้อขายเนี่ยมันมีเครดิตของ Manchester United ในแต่ฤดูกาลประมาณ300ล้านปอนด์ผมไม่ได้เล่าอะไรมากมายหรอกแต่ผมจะรู้ว่าผมจะบอกว่าการทำธุรกรรมตอนนี้ยังทำไม่ได้คือแมนยูจะซื้อได้ก็รอเจ้าของใหม่แต่เมื่อก่อนเนี้ยมันมีเครดิตของแมนยูอยู่ประมาณ300ล้านปอนด์ที่แมนยูจะซื้อนักเตะได้ในแต่ละฤดูกาลนี่คือความหมายนะครับทีนี้ในส่วนของเจ้าเฟลิกเองนะครับมันต้องฉีกสัญคือแอตเลติโกมาดริดเนี่ยยังไงก็ขาย อันเนี้ยเชลซีรู้และเชลซีก็จะเซ็นนะในท็อตบูรี่จะเซ็นแต่ว่าฟุตบอลเปลี่ยนโค้ชนะคะอาจจะมีกองหน้าคนใหม่ก็ได้ไง ทีนี้ สโมสร Manchester United นะครับก็เคยเป็นข่าวกับเจ้าเฟลิกซ์นะครับและเขามีโอกาสนะ เจ้าเฟลิกซ์ผมถามแฟนแมนยูเลย เจ้าเฟลิกซ์เป็นกองหน้าที่เหมาะกับ Manchester United หรือไม่นะครับก็จริงๆแล้วเจ้าเฟลิกซ์เก่งนะ แต่ว่าเจ้าเฟลิกซ์ต้องมีองค์ประกอบช่วยเขาด้วยนะครับก็องค์ประกอบที่อย่างถ้าอยู่แอตเลติโกมาดริดอ่ะเขามีโกเก้นะครับโกเก้นี่โหเก่งมากเลยแล้วก็ใครหลายๆคนช่วยประสานงานไงที่แอตเลติโกมาดริดนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเวกฮอสก็ยังมีโอกาสเซ็นสัญญาถาวรกับแมนยูได้แต่ผมเชื่อว่า ไม่น่าจะเซ็นหรอกนะครับก็สรุปนะเจ้าเฟลิกซ์แมนยูก็เป็นข่าวนะครับและเขาจะใช้โอกาสนี้ในการเจรจากับเจ้าเฟลิกซ์เพราะฟุตบอลเปลี่ยนโค้ชต้องถามโค้ชด้วยว่า คนนี้จะเอาไหมไม่ใช่ในท็อตคนเดียวท็อตเล่นเซ็นมากระหน่ำมากเลยจนพอตเตอร์อยู่ไม่ได้นะครับก็รอดูกันนะครับเกมฟุตบอลต้องปรับตัวประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกันนะครับก็มี action นะครับ action ดีๆก็คือหลังจากจบเกมแพ้นิวคาสเซิลเนี่ยบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับให้ตะโกนเรียกเพื่อนร่วมทีมนะครับให้ไปขอบคุณแฟนๆแมนยูที่เดินทางมาเชียร์นะครับก็แน่นอนครับเป็น กัปตันทีมก็ต้องทำอย่างนี้แหละนะครับก็เรียกนักเตะที่กำลังจะเดินออกจากจะเดินเข้าอุโมงค์นะครับ มาขอบคุณแฟนๆนะครับวิดีโอดังกล่าวนะครับก็ขึ้นในเป็นวิดีโอของเคิร์กโฮปนะครับแล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ย จริงๆอ่ะ อะไรหลายอย่างในเกมนี้นะครับแสดงถึงความเป็นผู้นำดีมากสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่อยากจะพูดอะไรมากนะเพราะว่าผมรู้ว่าตอนบรูโน่ เฟอร์นันเดสไม่ค่อยจะ happy เท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าก่อนเข้าอุโมงค์ก็มีเหมือนกับปฏิกิริยาที่ไม่พอใจเหมือนกันก็คือมันแพ้อะไรประมาณนี้นะก็แจ้งนะครับเรื่องราวดีๆของบรูโน่ให้ฟังประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซันโชกันนะครับผมถามเลยว่าแมนยูควรขายซันโชไหม วันนี้นะครับเอริก เทนฮากหลังจากที่เอาซันโชไปชุบร่างทองละ ซันโชก็ไม่สามารถแสดงอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันได้นะครับ Manchester United ลงทุนกับซันโชไปทั้งหมด 72.9 ล้านปอนด์หรือประมาณ 73 ล้านปอนด์น่ะ ในปี 64 ปีนี้ปี 67 ใช่ไหมเดี๋ยวจะลืมพศนะ66 เดี๋ยว 67 ปี 66 สิ 2566 นะครับปี 67 นี่เป็นวันที่ปีที่อาเคนหมดสัญญาผมลืมไปทีนี้ ในส่วนของซานโชนะครับหลังจากชุบร่างทองกับเทนแฮกมา 2-3 เดือนเนี่ย ก็ไม่ดีขึ้นนะ สถิติของซานโช10 ประตู 4 แอสซิสต์นะครับแล้วเขาเองเนี่ยตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนยูเนี่ย64 เกมยิงไป 10 ลูกทำไป 4 แอสซิสต์ถือว่าสอบตกมาก เขาคนละเรื่องกับดอร์ทมุนด์เขาเป็นคนละคนกับดอร์ทมุนด์นะครับเอาง่ายๆนะ ได้ลงเล่นเนี่ย665 นาที ขอไปนะครับ565 นาที 12 นัด เฉลี่ยแล้วถือว่าน้อย และซานโชเนี่ยยิงได้แค่ 2 ประตูนะครับล่าสุดเอริก เทนแฮกก็ดูเหมือนว่า เขา อาจจะพิจารณาในการขายโจนาธานซานโชด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่ามันมีอะไรมากมายคือเขาต้องการนักเตะที่มีความกระหายนะครับก็ซานโชไม่มีอย่างนั้นไงแต่ว่าทีมที่เหมาะสำหรับซานโชที่สุดก็คือดอร์ทมุนด์ สุดยอดละซานโชในเวลานั้นนะก็รอดูกันนะครับอนาคตของซานโชเนี่ยผมเชื่อว่านะเอริก เทนแฮกอาจจะดูไปถึงจบฤดูกาลเพราะว่ามันยังเหลืออีกประมาณ เกิน10 นัดนะครับแล้วทีนี้เนี่ยซานโชสามารถที่จะดีกว่านี้ได้นะเพราะว่าคนเรามันข้ามไม่ได้นะเกิดเขากลับมาเล่น top form เพราะว่าเคยเป็นนักเตะระดับโลกอยู่แล้วไงเพียงแต่ว่าแท็กติกที่คุณใช้อาจจะไม่เหมาะกับเขานะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลุคชอนะครับลุคชอก็ ตอนนี้ก็เซ็นสัญญานะครับ4 ปีนะครับกับ Manchester United ถึงปี 2027 จริงๆนะครับหลังจากเซ็นสัญญานะครับลุคชอก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขา จริงๆเขาอยากจะอยู่กับ Manchester United นั่นแหละนะครับก็พูดอะไรหลายอย่างมากเลยแต่ประเด็นไม่อยู่ตรงนั้นมาก แต่ลุคชอกลับให้สัมภาษณ์ถึงเกม ลองฟังดูนะครับ ลุคชอกล่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครก็ไม่อยากแพ้หรอกโดยเฉพาะในเกมกับนิวคาสเซิล ผมไม่คิดว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะชนะด้วยเกมที่เป็นคุณภาพนะ แต่เขาความมุ่งมั่นเนี่ยดีกว่าแมนยูเยอะเหมือนพูดคล้ายๆกับเอริก เทนแฮกเลย ความมุ่งมั่นของนิวคาสเซิลดีกว่าเยอะเลยแต่ว่าไม่ใช่คุณภาพมากมายนักหรอกนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นเกมใหญ่ที่ Manchester United ผ่านไปไม่ได้ และการลุ้น top four เนี่ยแน่นอนเราเจอปัญหาละว่านิวคาสเซิลคือคู่แข่งสำคัญ ตั้งแต่ก่อนเบรกทีมชาติเรารู้ว่านิวคาสเซิลเล่นในบ้านเนี่ยเกมรุกเขาน่ากลัว นักเตะเข้ามาคุยกันในห้องแต่งตัวลุคชอกล่าว สุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ต้องพึ่งตัวเอง เราเป็นทีม เราลงสนามเราต้องต่อสู้ร่วมกัน นี่คือสิ่งที่ลุคชอบอกคือไม่ใช่ต่างคนต่างเล่นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของลุคชอต่อสัญญาก็คุยเรื่องนี้ด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีลนะครับที่มีโอกาสเป็นไปได้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือเจเรมี่ฟิมปงนะครับเมื่อคืนนี้สัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้มีอะไรเกี่ยวกับฟิมปงบ้างนะครับเอริก เทนฮากนะครับชื่นชมนะครับฟิมปงมากๆและได้คุยกับเอเย่นของฟิมปงไปก่อนหน้านี้ เขาพร้อมแล้วสำหรับการออกจากเลเวอร์คูเซ่นนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้เลย ทีนี้เอเย่นเขาที่คุยชื่ออะไรชื่อว่าเจฟฟรีย์เรมเมอร์ อาเรเมตละเมต เจฟฟรีย์เรมเมตเป็นเอเย่นของฟิมปง การคุยรอบที่1เชิงบวกมากฟิมปงต้องการไปพรีเมียร์ลีก เขาชื่นชมเอริก เทนฮากและเอริก เทนฮากก็ชื่นชมถึงฟิมปงเปิดใจย้ายทีมออกจากเลเวอร์คูเซ่นทั้งที่มีสัญญาถึงปี 2025 เห็นไหมครับ คุยไปแล้วรอบที่1เขาเปิดใจเลยย้าย ทีนี้ในรายละเอียดลองฟังเพิ่มผมหา3สกู๊ปมา ลองฟังดูนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เจรจากับ เอเย่น เมื่อกี้เทนฮากเจรจาเองนะแมนยูได้เจรจากับตัวของเอเย่นในการย้ายทีมของฟิมปงแน่นอนเขามีสัญญาถึงปี 68 ปีนี้ปี 66 ก็ปีมีสัญญา2 ปีไง ทีนี้ ดาวเตะวัย 22 ปีนะครับเล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อนะครับเขาทำอะไรได้มากมาย มีสถิติการเล่นแบ็คขวาที่มหัศจรรย์ ในรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมนีเนี่ยเขาบอกเลยว่า ความสำคัญเนี่ยแน่นอนครับแมนยูให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญากับกองหน้าผู้รักษาประตูแล้วก็วิงแบ็คคนใหม่ รวมถึงมิดฟิลด์อีก1ตำแหน่ง4ตำแหน่งเลยนะครับคือการหมุนเวียนครั้งยิ่งใหญ่ก็คือการขายผู้เล่นบางคนออกไป ฟิมปงกลายเป็น list อันดับหนึ่งในตำแหน่งแบ็คขวานะครับและที่แน่ๆ9 ปีใน Academy เยาวชนของแมนซิตี้นะเนี่ยเขาฟิมปงอยู่9 ปี Academy ของแมนซิตี้ แล้วก็เล่นให้กับแมนซิตี้รุ่น U21 ปีก่อนที่เขาจะไปอยู่กับเซลติกนะครับแล้วก็ไปอยู่กับกลาสโกว์เรนเจอร์แล้วก็ไปไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วก็มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังไม่มาพูดล่วงหน้าไปได้ยังไง <laughs> เนี่ยครับก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะสำหรับเอริก เทนฮากแล้วนะครับฟิมปงเนี่ย83 นัดในบุนเดสลีกาแบ็คขวาฟูลแบ็คคนนี้น่าประทับใจนะครับไม่ติดทีมชาติฮอลแลนด์นะแต่ถ้ามา Manchester United แน่นอนเขา ไม่อาจจะติดแต่ว่าไม่ได้เล่นให้กับทีมชาติฮอลแลนด์คือยังไม่มีโอกาสลงตัวจริงไง เพราะว่า โคดันเซลดุมฟิตคองอยู่นะครับก็เขาอยากได้แชมป์นะครับเขาอยากได้แชมป์แล้วเขาต้องการที่จะเปลี่ยนพรีเมียร์ลีก มันโอเคสำหรับเขา ท่านคิดว่าแมนยูจะได้ฟิมปงหรือไม่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีแคไรส์กันนะครับดีแคไรส์โมเสสไกรเซโดนะครับแล้วก็อามาดูโอนาน่านะครับก็เป็น3 list นะครับที่ผมพูดไปเนี่ย2 list แรกก็คือไรส์กับไคเซโดเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นข่าวด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องแข่งกับอาร์เซนอล ตอนนี้นะครับมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยแหล่งข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าเวลานี้นะครับอาร์เตต้าได้ยื่น3 list สำคัญนะครับให้กับประธานสโมสรทราบแล้วว่าซัมเมอร์นี้ต้องลงทุนกับใครนะครับโมเสสไครเซโดดิแคไรส์นะครับจะเป็นส่วนเต็มเติมเต็มเลยแล้วก็ ตัวของโอนาน่าด้วยนะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าจะเซ็นสัญญากับไครเซโดหรือลิเวอร์พูลหรือทีมอื่นๆนะ จะต้องสู้กับอาร์เซนอลแน่นอนรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโรมิโอเรวากันนะครับผมดูเซาท์แฮมป์ตันมา 3-4 นัดไม่น่าเชื่อนะคนนี้เนี่ยกองกลางรายนี้พลังเยอะจริงๆนะครับ หลังจากที่ ตัวของโรเมโอราเวียเหรอข้าอ่านว่าราเวียเหรอผมอ่านว่าเลวานี่ผิดสิไม่ใช่ลูคัสเลวาใช่ไหม โรเมโอราเวียนะครับขออภัยนะครับอายุ19ปี กองกลางตัวรับของเซาท์แฮมป์ตันนะครับกองกลางเป็นชาวเบลเยียมนะครับแต่ว่าติดทีมชาติเบลเยียมไหมผมไม่แน่ใจในข่าวไม่ได้บอกว่าติดนะครับ ราเวียเนี่ยเวลานี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยได้เพิ่มรายชื่อกองกลางรายนี้เป็นอีกหนึ่ง list สำคัญนะครับลิเวอร์พูลก็ซื้อนักเตะของเซาท์แฮมป์ตันเยอะมากเลยตั้งแต่มาเน่นะครับ วันนี้ลาเวียเนี่ยได้เล่นชุดใหญ่นะครับ ของลูเบนเซล ซึ่งเป็นโค้ชนะทีนี้เนี่ย เซาท์แฮมป์ตันไม่แน่ อยู่รอดโซนปลอดภัยแค่4แต้มเหนือโซนตกชั้นแค่4แต้ม ลาเวียลงแทบจะทุกนัดเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังติดตามนักเตะรายนี้อยู่รวมถึงลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเข้าแข่งขันรายนี้นะครับลาเวียมีค่าฉีกสัญญาที่40ล้านปอนด์นะครับลิเวอร์พูลก็จะเป็นคู่แข่งรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแบ็คขวาอีกดิวนะครับเอริก เทนแฮกไม่ได้เจรจาแค่คนเดียวนะยังเจรจากับเบนจามินปาวาลด้วยนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังพิจารณาในการเซ็นสัญญากับ เบนจามินปาวาล ปาวาลยังคงโฟกัสกับการเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกโดยที่ไม่พูดถึงเรื่องสัญญาฉบับใหม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนักเตะรายนี้ถ้าใครจำได้ตลาดเดือนมกราคมเขาเกือบได้ย้ายทีมนะ แต่สุดตอนนี้บอลเปลี่ยนโค้ชนะครับบอลเปลี่ยนโค้ชเป็นตอนนี้เป็นโทมัสซูเคิลไง เบนจามินปาวาลยัง 50-50 อยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวคือแหล่งข่าวนะเขาบอกเลยว่าแมนยูได้คุยเบื้องต้นกับปาวาลล่าสุดนะครับในช่วงเบรกทีมชาติแล้วก็พวกเขาตั้งใจเซ็นสัญญากับแบ็คขวารายใหม่นะครับโอ้โหจะเซ็น2คนเลยเหรอ และเวลานี้นะครับเอริก เทนฮากนะครับต้องการกองกลางแล้วก็กองหน้า ฟูลแบ็กคนนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกต้องรอดูสถานการณ์ของเขาด้วยนะ แน่ๆนะดาโลกับบิซาก้าอาจจะต้อง เก็บข้าวของก็ได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของกอนเซโล รามอสกันนะครับมีแฟนแมนยูถามเรื่องราวของกอนเซโล รามอสนะครับเดี๋ยวผมบอกให้ละเอียดเลยเพราะว่าข่าวมันอัปเดตเมื่อ7ชั่วโมงนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยินดีนะครับยินดีเลยใช้คำว่ายินดีเลยฉีกสัญญากอนเซโล รามอส120ล้านยูโรหรือประมาณ105ล้านปอนด์ ฉีกสัญญากอนเซโล รามอสเลยนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าเวลานี้นะครับกองหน้าชาวโปรตุเกสนะครับพาเบนฟิก้าเป็นจ่าฝูงนะครับในลีกปรีไมราริกา และที่แน่ๆนะครับ3ประตู3แอสซิสต์จาก8เกมนะครับและจะเจอกับอินเตอร์มิลานในรอบรองชนะเลิศนะครับก่อนรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะครับกอนซาโล รามอสโดดเด่นมาก MANCHESTER United ต้องการหาศูนย์หน้านะครับหมายเลข9และยังต้องการกองกลางหมายเลข8นะครับต้องการฉบับหมายเลข8อ่ะ ประเด็นคือกอนซาโล รามอสฉีกสัญญา120ล้านยูโรจริงๆหรือประมาณ 105.4 ล้านปอนด์ แมนยูเต็มใจ ฉีกสัญญา แต่ว่าต้องมีเจ้าของใหม่ก่อนนะ เบนฟิก้านะครับยินดีรับข้อเสนอแมนยูเคยมีข่าวว่ายื่น88ล้านปอนด์แต่ถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็ว88ล้านปอนด์แต่ถ้าฉีกสัญญานี่คือจบเลยนะครับแมนยูต้องการศูนย์หน้าใหม่นะครับซึ่งตอนนี้เคนโอเซมเฮนอะไรก็มีราคาแพงมากกอนเซโล รามอสเป็นทางเลือกที่จบ รามอสใช้เวลา10ปีกับเบนฟิก้าในระบบเยาวชนถึงตั้งแต่ปี 2013 39 ประตู 14 แอสซิสต์จาก 96 เกมสถิติไม่ธรรมดาเลยนะครับและเชื่อว่าจะเป็นประสานงานกับแรดฟอร์ดได้แบบลงตัวนะครับก็รอดูกันเป็นกองหน้าฉบับที่เอริก เทนฮากชื่นชอบมากแต่ว่าโอเซมเฮนเคนอะไรนี้ก็เป็นข่าวที่เราฟังกันหมดแหละรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ หมดหรือยังเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเช็คหน่อยนะน่าจะหมดเลยนะเรื่องข่าวนักเตะนะครับโอเคนะครับ คราวนี้นะครับมาดูโปรแกรมการแข่งขันนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของ Manchester United กันเนี่ยอย่างวันนี้อ่ะผมแปะ3ทีมเลย อย่างวันนี้นะครับก็จะมีเกมนะครับหลายเกมมากเลยก็จะมีลีสนะครับลีสเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์บอร์นมัธเจอกับไบรตันนะแล้วก็เลสเตอร์เจอแอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็เชลซีเจอลิเวอร์พูลนี่คือเกมในคืนนี้นะครับแต่ คืนวันพุธนะครับคืนวันพุธเนี่ยก็จะเป็นเช้าวันพฤหัสนะครับก็จะมีเวสต์แฮมเจอกับนิวคาสเซิลแมนยูเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เข้าสู่การ preview เกมกันนะครับ การเจอกันระหว่าง แมนยูกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับจะมีเย่าเยือนเร็วๆเลยคือในเดือนนี้เจอกัน2รอบนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยผมจะบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ไม่ง่ายนะเบรนท์ฟอร์ดเป็นเกมที่ดีมากนะครับแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยเสมอนะเสมอทีมอะไรอะเหมือนจะเสมอ 3-3 เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันเปล่าผมจำไม่ได้นะแต่ผมจะบอกว่าเอาตอนนี้นะ ฟอร์ม6นัดหลังสุดของแมนยูเนี่ยทุกรายการ ก็คือ6นัดหลังสุดเนี่ยแพ้2ชนะ3เสมอ1 3นัดหลังสุดหลังจากที่ชนะแล้วมาแพ้นิวคาสเซิลเนี่ย นะครับนี่คือฟอร์มแมนยูนะ แต่การเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ย6นัดหลังสุดเขาแพ้นัดเดียว เสมอ3ชนะ2 3นัดหลังสุดก็คือชนะแล้วก็มาเสมอ2นัด นะครับนั่นก็หมายความว่าเบรนท์ฟอร์ด ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาเลยนะครับ และความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอริก เทนฮากนะครับมีนักเตะเจ็บเพิ่มก็คือเหมือนลาเฟลวารานมีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ผมเชื่อว่าคำว่าเล็กน้อยอาจจะได้ลงตัวจริงนะบิซาก้าน่าจะได้ลงในนัดนี้นะครับเพราะว่าในเกมกับนิวคาสเซิลเหมือนจะป่วย นะครับแล้วก็ ลุคชอเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่แต่เพิ่งเล่นไปไงน่าจะเป็นโอกาสของมาเลเซียนะครับ เรามาดู line up 11 ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้าน Manchester United กันนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นดาบิด เดเคอาร์นะครับคู่เซนเตอร์จะเป็นวาราน จับคู่กับลิซานโดมาร์ติเนสถึงแม้ว่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ผมเชื่อว่าเขาต้องส่งลงนะ แบ็กซ้ายเป็นมาเลเซียแบ็กขวาเป็นบิซาก้านะครับมิดฟิลด์ holding ball ก็จะเป็นซาบิเซอร์นะครับเพราะว่าตัวของคาเซมิโร่ติดโทษแบนเกมสุดท้ายนะครับโทษแบนเกมสุดท้ายเพราะว่าแบน4นัดไง ก็ซาบิเซอร์จับคู่กับเฟสร่างทองนะครับมีบูโน่เฟอร์นันเดสเป็น playmaker นะครับสามประสานแนวรุกนัดนี้นะเดี๋ยวจะต้องรอพิสูจน์โจนาซานโชแรดฟอร์ดและเวกฮอสนะครับ มากันที่การทำนายผลครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านเสมอกับ เบรนท์ฟอร์ด 2-2 อีกครั้งนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 2-2 รอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับผมได้พูดถึงเรื่องราวของการเทคโอเวอร์สโมสรนะครับว่า 1 สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ประกาศนะครับระหว่างเซอร์จิมกับเจ้าชายอันซานีนะครับ อาจจะมีการอนุญาตให้เพิ่มราคาได้ อาจจะมีการอนุญาตให้เพิ่มราคาได้แต่จะไม่เลื่อนเวลาไปอีกแล้วนะครับเรนกรุ๊ปต้องสรุปสิ้นเดือนและมาประกาศต้นเดือนนี้นะครับสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ต้องประกาศนะครับเรารอกันไอรายละเอียดที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือตอนนี้ก็คาดการณ์กันว่านะครับเซอร์จิมเนี่ย ผมใช้คำว่าอนุญาตให้ได้เพิ่มราคาหากจำเป็นมีวงเล็บด้วยหากจำเป็นนะครับแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนเวลาการประกาศอีกแล้วนะครับก็น่าจะต้องมีคนได้แหละนะครับ ส่วนเอริก เทนฮากต้องการให้ทีมนะครับมีความเข้มข้น ในการเล่นมุ่งมั่นมากๆหน่อยเหมือนที่ลูกชอพูดลูกชอก็ต่อสัญญา4ปี นะครับส่วนดีลต่างๆนะครับฟิมปงน่ามีโอกาสสูงสุดเลยนะครับผมเล่าไปแล้วนะว่าทำไมถึงฟิมปงได้น่าได้เซ็นนะครับก็เพราะว่าเอริก เทนฮากเจรจาด้วยตัวเองสโมสรก็คุยเอเย่นนักเตะก็ชัดเจนนะครับว่าย้ายปาวาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเรื่องราวของ ลาเวียนะครับกองกลางตัวรับของเซาท์แฮมป์ตันลิเวอร์พูลจะแข่งด้วยนะครับเรื่องราวของ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงการทำนายผลนะครับแมนยูจะเปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด2-2นะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสร Manchester United ทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ